สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมามัดเบ็ด แบบสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะโดยการใช้แค่เงื่อนเดียวเงื่อนง่ายๆครับสำหรับ เพื่อนๆที่มัดยังไม่ค่อยเป็นนะ เพื่อนๆที่ชอบตกปลาเหมือนกันอ่ะ อันนี้ลูกหมุนแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กประมาณนี้ สายที่ใช้ก็นี่สิบห้าปอนด์ครับ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ลูกหมุน นี่ ผมก็จะใส่ลูกหมุนกันครับ ใส่ลูกหมุนไปนี่ ดึงมาสักนิดหน่อย แล้วก็จับลูกหมุนไว้ครับเพราะว่าเราหมุนตัวลูกหมุนไม่ได้มันตามครับ แล้วก็พันกับสายรอบนะครับเอาสายสั้นพันสักสี่ห้ารอบหนึ่ง ห้ารอบนี่ครับแล้วก็เอาไปสายสั้นๆนี้มาสอดใส่ข้างบนนี่ ใส่สอดใส่แล้วก็ ตรงนี้จะมีห่วงครับเพื่อนแล้วก็เอาไปใส่ลอดห่วงนี้ขึ้นมาขึ้น ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ดึงครับหลุดครับดึงหลุดลงไปครับ แล้วก็ดึงให้แน่น ก็จะได้ปมประมาณนี้ครับ ปมประมาณนี้ ก็ดึงให้มันตึงๆมือพอแล้วครับแล้วก็ แต่งด้วยกรรไกรตัดเล็บเหมือนเดิม นี่ครับ ก็ให้มันโผล่มานิดหน่อยครับตัดสาย ถ้ามันสั้นเกินก็มันจะ หลุดได้ <laughs> เพราะว่ามันติดเกินไปประมาณนี้ นี่ครับจะได้ ปมเชือกประมาณนี้แล้วก็กะมาประมาณคืบหนึ่งครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ยาวหรือว่าใช้สั้นกะมา เพื่อที่จะมาบัดกับตัวเบ็ด ใช้ประมาณนี้คืบหนึ่งครับแล้วก็ตัด คืบหนึ่งตัด แล้วก็มาจับตัวเบ็ดครับ ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดที่ใช้ก็เบอร์สิบเอ็ดครับ มันจะดูใหญ่หน่อยนะเบอร์สิบเอ็ด สอดเข้าเหมือนเดิมกันเพื่อน แล้วก็จับไปใส่ไว้แล้วก็ม้วนเหมือนอันนี้สามารถจับตัวเบ็ดหมุนได้ครับเพราะว่ามันไม่หมุนตาม นี่ครับสักสี่ห้ารอบก็ เหมือนเดิมครับ สอดเข้าโบน แล้วก็ เอาเข้าห่วงเหมือนเดิม สอดเข้าโบนนี้ เอาสอดเข้าโบนแล้วก็จับไปใส่เข้าที่มันเป็น ห่วงไว้แล้วก็ดึงครับทีนี้ ดึง โอเคขั้นตอนนี้ระวัง ปลายเบ็ด ปากมือด้วยครับ ในการดึงให้มันตึงก็ต้องใช้อะไรตัวช่วยนะครับ ต้องใช้ตัวช่วยนิดหน่อยนี่เพื่อที่การให้มันปักมือเรา ดึงให้ตึงมือก็พอแล้วครับเพื่อนดึงให้ตึงมือ นี่ได้ละเสร็จละประมาณนี้ง่ายๆ สำหรับมือใหม่ครับสำหรับ นาๆที่มัด เก่งแล้วก็ขออภัยด้วยครับ นี่สำหรับมือใหม่ฮะ นี่ครับเสร็จละ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับเพื่อน นี่ครับ อืม ก็จะมี ตัวเบ็ด จะมีตัวเบ็ดแล้วก็ลูกหมุน เวลาไปใช้งานก็สามารถ เกี่ยวกับกิฟได้เลยครับกิฟที่เตรียมไว้ แล้วก็ตกได้เลยครับ ประมาณนี้ง่ายๆโอเคครับ